เชื่อนะ
อืมไม่เชื่อไม่ได้นะ
มันเชื่อไม่ได้เดี๋ยวผีจะหลอกจะมาหานะ
อืม
เดี๋ยวใครไม่เชื่อนะผีจะหลอกจะมาหานะ
อืม
ผมจะให้พร ผมจะให้พร
เอาให้พรก่อน
เดี๋ยวผี สัพพีติโยวิวันจัสาโลโกมิยมาเทพวันตะพายโยสุขีดีวะยุโกภวะปิวาเทนะเสสนิสาวุตราปยายโน เชื่อนะ
อืมไม่เชื่อไม่ได้นะ
มันเชื่อไม่ได้เดี๋ยวผีจะหลอกจะมาหานะ
อืม
เดี๋ยวใครไม่เชื่อนะผีจะหลอกจะมาหานะ
อืม
ผมจะให้พร
เอาให้พรก่อน
เดี๋ยวผี สัพพีติโยวิวันจัสาโลโกมิยมาเทพวันตะพายโยสุขีดีวะยุโกภวะปิวาเทนะเสสนิสาวุตราปยายโน
เออ
ทาโลธรรมาวาท
สาธุที่ละยาย
สังวโนสุขังพระลัง
สาธุที่ละยายพ่อ สาธุ นะ